พี่ฮายจะถามเรื่องหวยพี่ฮายยืนยันว่าพี่ฮายซื้อเองหมดเลยไม่มีอะไรอย่างนี้เพราะตอนนี้ผู้คนกำลังสับสนว่าคนที่ถูกหวยอะถูกจริงหรือเปล่าหรือว่าถูก
เออ เออ
คอนเทนต์ตรงนี้พี่ฮายรู้สึกยังไง
พี่ซื้อจริงซื้อเยอะ
อืม
แล้วก็ถูกเยอะแต่ก็ได้กำไรนิดเดียวเพราะพี่ซื้อเยอะ
เออเออ
กลัวไหมครับพี่ฮายเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นประเด็นเรื่องหวย
กลัวโดนโยง
อ๋อ
ออนไลน์
ตรวจสอบได้เลยจ้ะตรวจสอบได้เลยจ้ะ
อืมแล้วทำไมพี่ฮายชอบซื้อที่เป็นใบมากกว่าซื้อที่เป็นแบบว่า
ออนไลน์
ดิจิตอลออนไลน์
พี่ไม่เคยซื้อดิจิตอลพี่ซื้อไม่เป็นเอาจริง
<laughs>
เฮ้ยพี่กดไม่เป็นพี่เข้าแอปไม่เป็น
เอออ่าอ่า
พี่โง่
อ่าอ่า
พี่ไปของรัฐบาลไปตลาดนัดเลยได้ถูกกว่าด้วยพี่ได้ใบไม่ถึง100 เออพี่ได้บางที70กว่าบาท80กว่าบาท
อ่าอ่า อ่า
ช่วงเวลาที่เขากำลังจะเทหน้าตักอะไรเงี้ย
อ่าโค้งสุดท้ายก่อนบ่ายสามอย่างเงี้ย
เลขไม่สวยนั่นแหละเขาเรียกรางวัลก้นแผงนะจ๊ะโอเค
เออเออ เอออย่างพี่ฮายจริงๆพอเราถูกอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บมีคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มมาติดต่อให้เราเป็นพรีเซนเตอร์
มีเยอะเลย
แล้วทำไมพี่ฮายถึงไม่รับอะครับ
พี่เรียกแพง
<laughs> ทำไมอะ
ไม่รู้
เรียกแพงกว่าเพื่อนเราอีกเหรอ
พี่เรียกแพงพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนั้นน่ะ เราไปซื้อรัฐบาลไม่ได้แล้วอะเราก็แบบว่าเข้าไปดูอย่างเงี้ยโอ้มันจับต้องไม่ได้เราก็รู้
มันจับต้องไม่ได้ เออ
ผู้ใหญ่ที่ไม่มีเด็กนะคะโอเคนะคะ
แสดงว่าพี่ฮายก็มีความกลัวอยู่แล้ว
กลัวกลัว
แสดงว่ากลัวว่ามันจะเกิดปัญหาเหมือนทุกวันนี้ป่ะ
กลัว เพราะว่าการเล่นหวยหรือเล่นลอตเตอรี่เนี่ย มันเป็นสีเทาอยู่แล้วอะพูดตรงๆมันคือสีเทาอยู่แล้ว
อ่า
<coughs> แต่เราเล่นที่มันถูกต้อง
อ่า
พี่ไอ้พูดมาตลอด
อ่าอ่า
ว่าพี่ไอ้เล่นรัฐบาลนะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแวบๆที่มองไม่เห็นที่ซื้ออ่ะ
อยากจะฝากถึงคนเล่นหวยที่แบบว่าถ้าจะซื้อจริงๆควรจะแบบว่า ดึงสติยังไง
จริงๆอ่ะมันห้ามยากเพราะว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันคู่กับคนไทยมาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะ ซื้อได้ค่ะแต่อย่าซื้อให้ตัวเองเดือดร้อนเราดูกำลังตัวเองมีเงินอยู่เท่าไหร่ซื้อแล้วไม่เดือดร้อนไม่ใช่ไปยืมเพื่อนมาไปกู้มายืมอันนั้นไม่ควรอย่าทำตามพี่เพราะพี่สนุกของพี่พี่เสียวของพี่คนเดียวเพราะพี่ไม่ได้เสียวอย่างอื่นพี่เสียวได้เดือนละ2 ครั้งก็คือวันที่16กับวันที่1พี่เช็คเส้นเสียวว่ายังทำงานอยู่โอเค
อย่างคุณฮายอาภพรจะต้องมีกำลังซื้อเท่าไหร่ต่องวดที่รู้สึกว่า
ตั้งงวดตั้งไว้ก็30,000 40,000อะไรเงี้ย
โอ้
บางทีมันก็เกินส่วนใหญ่ก็จะเกินอ่ะ
และถูกอ่ะ
ก็ถูกไง
เออ
แต่ว่าก็ได้กำไรนิดเดียวไง
นิดหน่อย
เออ
หักไปหักหลักแสนก็มีบางทีซื้อไปแสนถูก200,000แสนกว่าบาทได้กำไรนิดนึงเงี้ย
แสดงว่าเรายังหวังว่าสักวันเราจะต้องเป็นรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่1ที่ซื้ออยู่ทุกวันนี้พี่หวังอยู่นะ
แต่เราก็ทำงานเยอะคนก็มองว่างานก็เยอะเงินก็เยอะ
ก็พี่อยากจะรู้ว่าการได้รางวัลที่1เงินเยอะๆมันเป็นยังไงกับการที่เราทำงานแล้วเหนื่อยมากๆแล้วได้เงินมา
เออ อยากลองใช้ชีวิตเหมือนคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่
เอาเส้นเอามึงรถเส้นเอาเหมือนสามล้อถูกหวยอย่างนี้
ไม่ต้องเอ้ยเราเป็นนะเราเป็นนะ <coughs> คือสำล้อตุนหวยก็คือใช้เงินไม่เป็น แต่เราอะ เราอยากจะรู้ว่าอะไรที่มันได้ง่ายๆมีบ้างไหม แล้วเราก็ทำบุญเยอะๆเราคิดว่าวันหนึ่งนะ มันต้องมีน่ะเช็คได้เลยถ้าฉันถูกหวยวันที่1ฉันไม่ถูกใบเดียวหรอก
เออ